พบกันคลิปนี้ช่วงเย็นๆนะครับ ของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า นะครับ คลิปนี้พามาชมด่วนพิเศษ ทักษิณสามสิบเจ็ดนะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกครับ วันนี้ก็กลับมาวิ่งเป็นวันที่สองนะครับ ส่วนขบวนสามแปด วันนี้ก็เริ่มวิ่งเป็นวันแรกนะครับ จะมาถึงที่ราชบุรีก็ พรุ่งนี้เช้านะครับ สายๆนะครับ ใช้ Alsthom เหมือนเดิมนะครับ สี่หนึ่งสามหกนะครับทำขบวนนะครับ วันนี้พ่วงนอนพัดลมด้วยนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ